แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตขั้นตอนการใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวใน สี่สิบหก จังหวัดอัปเดตล่าสุดนะคะ โดยสปสช.ประกาศล่าสุดมีขั้นตอนอย่างไร สรุปขั้นตอนพร้อมรายละเอียดไว้ในคลิปนี้ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวของรัฐบาลมีความคืบหน้าล่าสุดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ออกประกาศเรื่องจังหวัดที่ดำเนินงานตามนโยบายดังกล่าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทใน สี่สิบหก จังหวัด รวมกรุงเทพสามารถเข้ารับบริการจากสถานพยาบาลต่างๆได้โดยไม่ต้องมีใบส่งตัวอย่างไรก็ดีนะคะ ในส่วนของกทมนั้นเบื้องต้นใช้ได้เฉพาะโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นี่คือเบื้องต้นนะคะ วันนี้มาอัปเดตขั้นตอนพร้อมวิธีใช้สิทธิ์ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวกันนะคะ และสามารถตรวจสอบสิทธิประโยชน์ต่างๆผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะ โดยเลือกเมนูกระเป๋าสุขภาพ จากนั้นเลือกสิทธิ์สุขภาพดีป้องกันโรค เลือกสิทธิประโยชน์ที่ต้องการรับบริการ พร้อมจองคิวนัดหมายวันเวลารับบริการล่วงหน้าได้ หรือติดต่อสอบถามได้ที่หน่วยบริการหรือติดต่อได้ด้วยตนเองที่หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุกแห่งใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ กรณีมีอาการเจ็บป่วยสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ได้ที่หน่วยบริการทุกแห่งในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ ได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สาม สถานีอนามัย สี่ ศูนย์สุขภาพชุมชน ห้า สถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งก็ได้แก่โรงพยาบาลเอกชน คลินิกที่ขึ้นทะเบียนในระบบบัตรทอง ทั้งคลินิกเวชกรรม คลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ คลินิกเทคนิคการแพทย์ คลินิกการแพทย์แผนไทย คลินิกทันตกรรม ร้านยาที่ขึ้นทะเบียนในหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ มาถึงขั้นตอนการใช้บริการสิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะคะ หนึ่ง ยื่นบัตรประชาชน กรณีเด็กเล็กใช้สูติบัตรพร้อมบัตรประชาชนผู้ปกครอง ยื่นต่อหน่วยบริการทุกแห่งที่ขึ้นทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สอง Walk in หรือนัดจองคิวผ่านระบบออนไลน์ ผ่านแอป หรือ ไลน์ หมอพร้อม สาม รักษาตามขั้นตอนของสถานที่ให้บริการที่เข้ารับบริการนะคะ สี่ กรณีนัดจองคิวผ่านระบบออนไลน์ ให้ยืนยันตัวตนหลังรับบริการแล้ว ซึ่งระบบจะบันทึกประวัติ การรับบริการโดยอัตโนมัติ กรณีที่ผู้ป่วยต้องรับยา หากเป็นโรงพยาบาลที่มีโครงการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน หรือส่งยาทางไปรษณีย์ก็สามารถเลือกรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านได้โดยติดต่อที่ห้องจ่ายยานะคะ กรณีผู้ป่วยเดิม กรณีมีนัดรับบริการกับทางหน่วยบริการอยู่แล้ว ให้เข้ารับบริการตามนัดหมายเช่นเดิม กรณีที่เกิดภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตถึงแก่ชีวิต หรือ ยูเซป นะคะ สามารถใช้สิทธิ์ ยูเซป เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์ทุกที่ สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกแห่ง ทั้งโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนที่ใกล้ที่สุด โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย จนพ้นวิกฤต หรือสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัย โดยยื่นบัตรประชาชนในกรณีเด็กให้ใช้สูติบัตรและแจ้งใช้สิทธิ์ยูเซปนะคะ มาอัปเดตรายชื่อ สี่สิบหก จังหวัดตามประกาศของสปสช สามสิบ บาทรักษาทุกที่อัปเดตล่าสุดนะคะ เริ่มกันที่ร้อยเอ็ดแพร่เพชรบุรี นราธิวาส นครราชสีมา นครสวรรค์ พังงา เพชรบูรณ์ สระแก้ว สิงห์บุรี หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ เชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน กำแพงเพชร พิจิตร ชัยนาท อุทัยธานี สระบุรี นนทบุรี ลพบุรี อ่างทอง นครนายก พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี อุดรธานี สกลนคร นครพนม เลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ สงขลา สตูล ตรัง พัทลุง ปัตตานี ยะลา และกรุงเทพมหานครนะคะ อัปเดตขั้นตอนการใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวใน สี่สิบหก จังหวัด อัปเดตล่าสุดนะคะ ตามประกาศของสปสช ล่าสุดมีขั้นตอนอย่างไร รายละเอียดมีในคลิปนี้แล้วนะคะ อัปเดต ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด